วันนี้เช้าวันที่ 16 มีนานะคะ วันนี้คือวันจันทร์เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็คือมีการประกาศ หยุดพักการเรียนการสอน2 สัปดาห์ ตอนนี้ 8:50 นะคะ 9 โมงมีนัดประชุมจ้า นักเรียนมาเติม จะมากินข้าวกัน วันนี้นะคะ เนื่องจากสถานการณ์โคโรนาไวรัสในฟิลิปปินส์ที่เมืองมะนิลาไม่ใช่เมืองนี้นะคะ รุนแรงมาก เขาก็เลยมีการป้องกันนะคะ ก่อนที่จะเกิดขึ้นที่เมืองนี้ แต่สำหรับทางโรงเรียนเนี่ยก็คือจะงดการเรียนการสอนเป็นเวลา 2 สัปดาห์ แล้วก็จะมีคำแนะนำในเรื่องของการเดินทางกำหนดเวลาเข้าออกหอพัก การกลับประเทศ การป้องกันดูแลสุขภาพ แล้วก็ในกรณีเลวร้ายที่สุดคือเราป่วยนะคะ ป่วยหรือว่ามีความต้องสงสัยว่าจะต้องเป็นแบบโควิดอะไรเงี้ยเขาก็จะแยกนักเรียน แล้วก็แนะนำในเรื่องของการกักตุนสินค้าและอาหาร แล้วก็ในเรื่องของประกาศเพิ่มเติมนะคะ ในเรื่องของการเรียนชดเชยว่าถ้าสมมติว่าเอ้ยกลับเลยจะเรียนยังไงเขาจะมีเป็นเรียนออนไลน์ให้ และในเรื่องของการคืนเงินนะคะ จะมีนักเรียนบางคนที่แบบเพิ่งมาเรียนแล้วยังเรียนไม่ครบก็จะได้เงินคืน เราสามารถขอคำปรึกษาได้จาก student staff นะคะของไทยนะคะ ก็จะมีเป็นคนไทยนี่แหละคอยดูแลเรา ตอนนี้ก็กำลังอยู่ในระหว่างการตัดสินใจอยู่นะคะ ว่าจะทำยังไง